ไม่อยากได้เป็นแฟนแต่ก็ไม่อยากให้หายไป ให้ความหวังแต่ไม่เคยคิดจะจริงจัง เหมือนเศษขนมปังที่โยนเอาไว้ให้ ความสัมพันธ์แบบ breadcrumbing ถ้าไม่รักจะกักกันไว้ทำไมล่ะคะ วันนี้มารู้จักกับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ เรียกว่า breadcrumbing คือการที่อีกฝ่ายนะคะ พยายามส่งข้อความหรือว่าทักทายถามไถ่เหมือนจะอ่อยเราตลอดเวลานะคะ เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจ แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เปรียบเสมือนนิทานในวัยเด็กนะคะ ที่ชื่อฮันเซลแล้วก็เกเทรลที่เขาเหมือนแค่โรยขนมปังไว้ตามทาง ซึ่งขนมปังในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงความหวังเล็กๆ ให้คนที่ได้รับเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอะไรกับเราหรือเปล่านะทำให้อีกฝ่ายนะคะ ต้องรู้สึกสับสนตลอดเวลา แต่ก็อาจจะเดินตามขนมปังที่เขาโรยเอาไว้ให้ ซึ่งจริงๆคนที่ทำนะคะ อาจจะเพียงมองความรักเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่เขาเอาไว้เติมเต็มความรู้สึกตัวเองเท่านั้นเอง feel แบบบริหารเสน่ห์หรือว่าแก้เหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนฝ่ายที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกทั้งเหงา รู้สึกสงสัย รู้สึกด้อยค่าตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สมควรถูกรักเอาซะเลย ถ้าวันไหนที่เขาทักมาเราก็พร้อมจะตอบตลอดเวลา ยิ่งถ้าคนไหนตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เป็นระยะเวลานานๆนะคะ ก็อาจจะเกิดกลายเป็น toxic relationship แล้วก็อาจจะพัฒนานะคะ กลายไปเป็นแผลในความสัมพันธ์ครั้งถัดไปได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้จนทำให้รู้สึกหมดศรัทธาในความรัก หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าบ้างหรือเปล่า ใครเคยเจอแบบนี้ก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ